ฮะ
ทัวร์เหนือนะรอบนี้
ทัวร์เหนือครับแต่ว่ารอบนี้หยุดลำปางปกติเราไม่เคยหยุดลำปางเลยเพราะลำปางหนาวมากนี่
ก็คือ อืม
ชอบตรงไหนเสียงอ้อนอ่ะ เสียงอ้อนแบบมีแผนอ่ะ
เมื่อคืนจะไปนวด <laughs> โทรถาม
คือเมื่อยมากเลย
นั่งรถไกล
ไอ้เทสโทรถาม มีหมอเหลือไหมครับ
เออ
เดี๋ยวกำลังจะลงงานมาค่ะ เอามาก็คงแบบสับก้ำกึ่ง
ลงงานสับมันแปลกๆ
เออนวดเสร็จแล้ว
มีน้องอะไรนะ
เนเน่
มีน้องเนเน่มีน้อง
ลูกเกด
ลูกเกด
ลูกเกดมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นห้องนวดส่วนตัวเลยนะคะกูว่าใช่ละ
เรียกหมอนวดว่าน้องอ่ะ <laughs> ยังไงก็ไม่พลาด
ยังไงใช่แล้วถ้าผ่านนวดปุ๊บนวดไปนวดมา15 ทีเป็นไอ้เนี่ยไลออนนะ ไลออนสิงคโปร์
เมอร์ไลออน
พ่นน้ำพู แล้วเราเป็นมนุษย์ปกติฝืนเขาไม่ไหวหรอก
โอ้ยยาก
อย่าไปเสี่ยง
เดี๋ยวไปเสียอ๋อก็เลยไม่ไป
ไปดิเฮียรอเฮีย จะไม่ไปเลยมันของดีนะมันก็ดูชื่อแม่งก็น่ารักแล้ว
ชื่อแม่งก็น่ารัก
อ๋อถึงว่าเมื่อคืนขึ้นห้องไปงุนงิดใหญ่เลย
หัวเสียเลย
เสียน
สำรวยสำรวย
สำรวยบอกว่าสิงโตไม่ได้พ่นน้ำ
เดี๋ยววันนี้สำรวยเลี้ยงหลี
นะสำรวยนะสำรวย
โอ้เมื่อคืนสำรวยเล่นหนักเลยจองโรงแรม
จองแล้วผิด
กระเป๋า20 โลยกขึ้น <laughs> บันไดไม่มีลิฟต์
ผมชอบนะตอนงบน้อยน้อยน้อยเขานอนไม่เกี่ยงไงนะ
นอนไม่เกี่ยงกันนอนได้หมด
นอนไม่เกี่ยงหูนอนได้หมดเลยนอน
1,800 1,900 2,000นอน
ได้หมดไม่กลัวขอโรงแรมดี
ขอนอนดีไว้ก่อน
ขอนอนดีไว้ก่อนคิดในใจคิดเองนะรอบนี้เหมือนพอมีงบ
อืม อืม
แม่งนอน400-500 ไอ้เหี้ย
แอร์เปิด4 ชั่วโมงกว่าจะเย็นอ่ะ
ไม่เป็นไรแต่ถือว่านอนได้อยู่มันไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรเพราะว่าเราเหนื่อยด้วยไง
อืม
หมายถึงการเดินทางมันก็เพลียมันอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ครับเรากำลังตามหาร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้ออยู่ร้านหนึ่งที่ลำปางเพื่อนๆส่ง
อืม
location มาบอกว่าสุดยอดแห่ง location พี่ต้องมาก๋วยเตี๋ยวเนื้อ3ล้อคุณยายขายด้วยป้าแก้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อ3ล้อนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งหมุดที่สุดๆแห่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือ
อืม
คล้ายๆคล้ายๆเราเจอป้านางไหม
เปล่า คือตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคล้ายหรือเปล่านะเพราะว่ายังไม่เคยเห็นไง
อืม อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าสนเหมือนกันเป็นเหมือนบะหมี่ป๊อกๆแต่ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือเปล่า
อืม
ใช่นั่งริมทางเลยเหมือนกัน
แต่ว่าไม่รู้ว่าวันนี้จะกินได้กี่อันไง
อืม
แต่อย่าลืมว่าพรุ่งนี้ก็มีอะไรก็มีนะอย่าไปอัดกันนะ
อย่าไปอัดแล้วกันเพราะไอ้น้องๆเนี่ยเขาไม่เคยนี่เมื่อคืนคุยกับไอ้เทสไม่เคยกินกะเพราแชมป์โลกอาจจะได้พาน้องๆไปลองลิ้นหน่อย
มัน อ๋อได้เพราะว่าเขาผ่านโปรไปแล้วหรอเขาผ่านโปรกับนี่แล้วนะนวิทย์ <laughs> พาไปโดยวิทยาศาสตร์ <laughs> ไหนวะ
อ๋อนี่แกเปลี่ยนรถแล้วว่ะ
อ๋อก็เปลี่ยนรถไปแล้ว
อันเนี้ยน่าจะใช่แกน่าจะเปลี่ยนรถไปเลย
ป้าแก้วอ่ะ
ใช่ป่ะ ป้าแก้วป่ะล่ะ
นี่ไงหมุดเป็นตรงพอดีนะ
แต่ก็ใช่เลยหมุดก็ใช่เลยร้านเปิด10 โมงป้าแก้วเนี่ยแล้วมีแต่คนมากินด้วย
เนี่ย
นี่ไงป้าแก้ว
นี่ไงใช่
โหใช่เลย
แต่เตาถ่านอะไรยังอยู่ปกติ
หรือว่ายังไงครับหรือว่าเราไปดูอีกเจ้าหนึ่งที่เป็นป๊อกป๊อกไอ้เหี้ยแต่ป้าแก้วก็แม่งก็
อีกเจ้าหนึ่ง อ่า คลาสสิก
คลาสสิกนะแต่เดี๋ยวผมขอดูอีกเจ้าก่อนได้ไหม4
ได้
นาทีเดี๋ยวเราขอวิ่งดูก่อน
ไปดูอีกโลหนึ่ง
ว่าบะหมี่ป๊อกป๊อกหรือว่ายายแก้วจะเข้าวินเป็นลำดับแรกนะครับสำหรับ
อาจจะยายแก้วยายแก้วยืนนาน
แต่ยายแก้วก็ดูดีนะเมื่อกี้ใช่ป่ะ
ดูทรงแล้วเมื่อกี้น่าจะเป็นใหญ่แก้วเดี๋ยวผมขอไปดูตรงนู้นก่อน
ยายแก้วก็
ครับผม
ไปครับ
โซนบ้านเก่ามะอย่างเงี้ยนะ
ใช่
เดี๋ยว เติมนะแต่ปิด
มาผิดวันนี่อ่ะปิดบ้างอะไรบ้าง
เฮ้ยหรือว่าเขาไม่ปิดนี่ต้องบอกเปิดนะโทรไหม
ลองดูวะ
ครับวันนี้ร้านปิดไหมครับ
เปิดครับเปิดครับติดกับชาติสมบูรณ์นะครับ
ตอนนี้เรากำลังวิ่งหาเนื้อคู่ที่ใช่
อืม
เนี่ยมันเป็นข้างในอย่างนี้แล้ว
อ๋อนี่เขาไม่ได้อยู่บนรถละนั่งอยู่ในร้านละ
ใช่ ใช่นั่งอยู่ในร้านแล้วแล้วก็รถอีกคันหนึ่งอยู่นู้นเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อแต๊ะเนี่ยเขาจะขับเนี่ยเห็นป่ะ
อ่า
นี่ไงเนี่ย มีนู่นมี
อ๋อใช่รถเหลืองผมจำได้
ซึ่งปิดถ้าปิดอย่างนี้นะ
เป็ดป้าแก้ว
ผมขออนุญาตครับป้าแก้วเพราะว่าในรูปเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮียแม่งคลาสสิกอีกแล้วว่ะ
พอเห็นลูกชิ้นและกรี๊ดอะ
ใช่อ่ะเห็นลูกชิ้นที่เขามีอ่ะแล้วแบบเฮีย สุดๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูร้านป้าแก้วเลยดีกว่าผมว่าผมปักแล้วขอร้านป้าแก้วเลย
ครับผม
แต่วัยรุ่นเยอะมากอะเฮ้ยร้านเนี้ยวัยรุ่นโคตรเยอะนะ
แต่งตัวเป็นดาราเลยเว้ยอันนี้
พี่พอจะได้ปะล่ะ
โหยเทส
ข้าวเมาทอด
ข้าวเม่ากินเป็นป่ะ โอ้โหถ้ามึงได้กินนะไส้แตกกูบอกให้กล้วยผมครึ่งก็ใช่เตาถ่านครบนะครับ
โคตรดี โคตรดี
เรียบร้อย
สั่งที่โต๊ะจ้าสั่งที่โต๊ะ
เฮียโคตรใช่
โคตรเดือดโคตรเดือด
ดูเก้าอี้ดิเก้าอี้โคตรใช่นะ นี่ผมต้องนั่งนี้
เฮ้ยหลบ พี่เขาหน่อย
ผมต้องนั่งอันนี้นั่งได้เปล่า
<laughs> ผมไม่ได้เป็นอะไรครับพี่ทำได้อยู่แล้ว
นั่งด้วยนั่งได้เปล่า
โอ้ต่ำเหมือนกัน
เฮ้ย เชี่ย
เฮ้ย ลองดมนี่ลองซื้อเข้าไปดิ ว่ามันมีกลิ่นอะไรบ้างจะได้วิเคราะห์ลอง
เอาลอง ลองวางเรียงเลยแล้วก็ซื้อเข้าไป
เฮ้ย สั่งก่อนดีกว่าสั่งก่อนดีกว่า
เฮ้ยสั่งเลยทุกอย่างเส้นเล็กเฮ้ยของผมขอเส้นหมี่ขาว
หมี่ขาวเรียนแบบนี้เดี๋ยวพี่แจ๊คก็แซวหมี่ขาวไงมึง หมี่ขาวทุกอย่าง
หมี่ขาวทุกอย่างแห้งครับแล้วเดี๋ยวสั่งเกาเหลาเอา
พิเศษ
ครับ
ได้
เดี๋ยวจะซื้อแผนกจะซื้อ
จัดซื้อหน่วยจัดซื้อ
จะซื้อทำทุกอย่างจ่ายเงินเดือนจัดซื้อทุกอย่าง <laughs> กี่ชามเอาเส้นอะไร
<laughs>
<coughs> เดี๋ยวพี่กินน้ำที
ไม่ใช่น้ำเปล่า
เล็กแค่ เล็กแค่ เล็กแค่ทุกอย่าง
มันไม่มีใครสั่งบะหมี่เลยผมเอาบะหมี่เลย
ไม่มี คุณอย่าลืมนี่นะ
หนึ่งเกาเหลา
เราเก่านะ
เราเก๋าเฮ้ยลูกชิ้นลวกเกาเหลาเอ็น
ลูกชิ้นลวกมา
อ่านออกกูเชื่อ
ลายมือหมอชัดๆสุดยอด
เดี๋ยวพี่มา
เห็นหม้อเห็นอะไรและกลิ่นแบบ สำหรับผมนะกลิ่นได้เข้ามาแล้วไม่รู้สึกว่าเลี่ยนอ่ะนึกออกปะ
ถูกต้อง
มันจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่แบบเข้าไปแล้วรู้สึกโอ้ย
เรารู้สึกว่าเป็นรสชาติอะไรบางอย่าง
ได้กลิ่นแล้วอิ่มเกินอ่ะนึกออกปะ
ถูกต้อง อันเนี้ยผมมองว่าถ้ามาตามต่างจังหวัดอะที่เป็นคนบ้านทำอะมันจะเป็นกลิ่นนี้เลยเว้ย
อืม
แบบทุกอย่างแม่งเฟี้ยวมากกลิ่นแบบนี้เลยแล้วสังเกตป่ะร้านที่เราไปที่อีสานอะและที่เป็นป้าแก่เงี้ย
ป้าน้อยปะ
สักอย่างนึงก็กลิ่นประมาณนี้
อ่าอ่า ใช่ใช่ใช่มันจะไม่หนา
กูว่ามันหอมเพราะว่ามันมีเตาถ่านเว้ย
อืม
เพราะไม่งั้นอะมันจะแบบถูกกลบไปด้วยกลิ่นเนื้อกลิ่นเครื่องเทศอะไรบางอย่างเนี่ย
อืม
ผมรู้สึกว่าตัวลูกชิ้นน่ะที่เนี่ยน่าจะมี character อะไรบางอย่าง
มี texture แบบหยาบๆนิดนึงอ่ะ
ใช่ครับ
มีน้ำส้ม
มีน้ำส้มกินแฟนตา
อุ้ย
ฮะ
มีตัวเล่นเนี่ย
มีตัวเล่นครับนี่ตัว character ครับ
แสดงว่าน้ำส้มมีสองเหรอ
เป็นไง ใช่ครับ
มีสาม
สามน้ำส้มครับแสดงว่าเขาวิเคราะห์มาแล้วว่า
เรียกอะไรยูสุแมนดาริน <laughs> แล้วก็เขียวหวาน
ใช่ เนี่ย
<laughs> พริกใหม่
อันนี้เป็นแบบปกติแล้วก็คนกินเตี๋ยวเนื้อจะมีอีกอย่างหนึ่งคือ น้ำส้มอุ๊ย
น้ำส้มแดง
แต่แม่งก็โหดนะ แล้วก็เตี๋ยวเนื้อขาดไม่ได้ครับผมน้ำส้มแบบนี้
อันนี้เหมือนน่าจะเป็นพริกดองป่ะ feel เนี่ย
ใช่
ใช่ไหม
น้ำส้มพริกดองเนี่ย character มันจะอยู่ในน้ำส้มพริกดองเนี่ยแหละแต่ผมชอบพริกว่ะพริกน่าสนใจมากอันนี้
พริกละเอียดมากอ่ะ
ใช่แล้วมันดูคือดูรู้เลยมันไม่ใช่พริกซื้ออะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเรา ตัดภาพไปที่ภาคสนามครับ
ลอง ครับ
ตอนนี้ภาคสนามกำลังเดินงุ่นง่านสัมภาษณ์คุณยายอยู่
คุณสำรวย
คุณสำรวยครับตอนนี้ผมขอโยนภาพไปที่คุณสำรวยครับไปครับ
ใกล้แล้วเกือบมาไม่ทันแล้ว
ใช่แล้ว
เมื่อกี้ลูกชิ้นลวกผมเอาเป็นเกาเหลาลูกชิ้นอย่างเดียวอีกถ้วยหนึ่งครับ
เอาเกาเหลาได้
ครับอ๋อไม่ได้ขายแยกใช่ไหมครับ
ถ้ามันยายทำไม่เยอะอ่ะ
อ๋อ
อืม
อันนี้ลูกชิ้นใหญ่ทำสด
อ่า
อ๋อ
ทำขายเป็นวันๆเราไม่ได้ใส่ยากันบูดอะไรเลย
อ๋อครับ อ๋ออาๆๆครับ
เราจะทำเฉพาะขาย
ยายขายตั้งแต่กี่โมงอะ
ยายเริ่มขาย10 โมง
10 โมงแต่นี่เหลือใกล้หมดแล้วผมก็ดูใน map มาว่ายายเปิด10 โมงก็เลยมาช้านิดหนึ่งเกือบไม่ทัน
ใช่ ยายขาย10 โมง
ยังใช้เกาเหลา
อ๋อมีกากหมูด้วยเหรอครับยาย
มียายก็เอาใส่มีนั่นแหละ
มีกาก อ๋อครับ เกือบมาไม่ทัน โอ้ผมดูใน map อะ รถสามล้อยายอย่างเก่าอะ
เหรอ
คันนั้นพังไปแล้วเหรอครับ
อันนู้นค่ะจอดอยู่ข้างหลังนู้น
คันนั้นอยู่จอดอยู่
อ๋อจอดอยู่ข้างหลังอ๋อมันพังแล้ว
มันพังแล้ว
อันนี้เอารวมเนื้อหมดเลยใช่ไหมคะมีเกาเหลาเอ็นล้วนถ้วยหนึ่ง
ครับผม ครับ นี่ นี่อะไร อันเนี้ยน่ากินมาก
ฮ่าฮ่า
อาแล้วยายจะเป็นน้ำใสน้ำใส
อันนั้นรวมเลย
แล้วยายขายมากี่ปีแล้วครับ
หลายปีแล้วนะ
หลายปีแล้วครับ
40 จะ 50 ปี
50 ปี
จะ 50 ปีแล้วดูอายุลูกสาว ดูอายุลูกสาว
อ๋อ จะ50 ปีแล้วยาย
<laughs>
ไม่เพราะว่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผมมาลำปางไม่จะถามแบบเพื่อนๆว่ากินอะไรดีเขาจะแนะนำมาก๋วยเตี๋ยวเนื้อต้องที่นี่
เหรอ
นี่ไงเข้ามาแล้ว
ขอบคุณครับ
เกาเหลานะคะ
ขอบคุณครับโหโคตรน่ากินเชี่ยลูกชิ้นโหดมาก
เชี่ย
โคตรน่ากินสัส
ต้นเดือด
โคตรดี
ท่วม
มาอีกทุ่มๆโอ้โหมีขาวเทสเป็นเรื่องว่ะ
โอ้ อะไรอะโอ้โหแต่อันนี้คือสุดจริงอ๋ออุ้ย
บะหมี่
อุ้ยถ้าดูจากเส้น
อันนี้ครับหมี่ขาวครับ
ทรงดีทรงดี
มาดีจัดเลยว่ะเฮียของคุณอะไรอ่ะ
เล็กแห้งครับ
อ๋อเล็กถูกป่ะเอาแล้วคุณสำรวยมาแล้วครับกลับจากภาคสนามมาแล้วครับตอนนี้คุณสำรวย
เป็นไงบ้างครับ
กูว่าร้านนี้ประมาณยายขายมาเกือบ50 ปีแล้ว
แล้วผมได้ยินแว่วๆมาจากภาคสนามเมื่อกี้ครับเข้าหูมอนิเตอร์มารถจอดอยู่ทางข้างหลังนู้นเลยครับ
ยายบอกรถคันนั้นไม่ไหวแล้วไอ้หนู
ถ้าจอดไปลงหม้อไปก็เททั้งหม้อ
<laughs> ลงหม้อไปก็หายไปเลยอะ
หายไปเลยครับหายไปในอากาศ
ขอนั่งเต็มๆดีกว่า <laughs> ผมขอนั่งเต็มๆดีกว่า
เพราะอันนี้จะนั่งยากหน่อย
นั่งยากอะต้องนั่งตะแคง
คุณเชี่ยตายหา
แล้วเมื่อกี้ผมจะสั่งลูกชิ้นลวกไม่มีครับยายไม่ขายเพราะว่า
ยังไงฮะ ไม่มีครับ อันนี้คือลูกชิ้นหรือเปล่า
ลูกชิ้นครับแล้วปั้นทำแค่พอขายแต่ละวันเขาก็เลยไม่ขายแยกให้เรา
อ๋อ
ผมก็เลยบิดสั่งเป็นเกาเหลา
เกาเหลาลูกชิ้นซึ่งแบบว่าไอ้นี่เป็น
เป็น
คือมันคล้ายๆกันแหละแต่ว่าคุณยายก็จะเข้าใจเลยว่าอ๋อเป็นเกาเหลาไม่ใช่ลูกชิ้นลวก
ใช่ กูว่าเขาน่าจะไม่ชินมากกว่าถ้ามาขายเดี่ยวๆ
ถูกต้องครับ
ใช่
ถ้ามึงสั่งเกาเหลาก็สั่งไปเลย
แล้วเราโชคดีที่ยังทันจะหมดแล้ว
อีกแล้ว เห็นป่ะทุกอย่างปิดให้ป้านั้นน่ะ
และเปิด10 โมงนั้นนะไม่ได้นานนะเราเนี่ยไอ้หม้อที่จะหมดอะเนี่ยเที่ยงใช่
ฮะ เที่ยงคืน 2 ชั่วโมงหมด 3 ชั่วโมง
จะหมดแล้ว
3 ชั่วโมงหมดโอ้โหคุณสำรวยผมตะลึงพรึมพืบไปหมดเลยคุณสำรวยอาจจะต้องลองนิดนึงฮะ
40
โอ้โห เฮ้ย
เตี๋ยวเนื้อในอุดมคติ
แล้วคุณดูน้ำที่คุณยายน้อยเขาทำเนี่ยมันเนื้ออยู่แบบคลาสสิก
น้ำใสอ่ะไม่ใช่น้ำขุ่น
นะไม่ใช่น้ำขุ่นครับ
คือถ้าเราสั่งเกาเหลาน้ำใสใช่ไหมมันจะได้น้ำจากในหม้อก๋วยเตี๋ยวปกติแต่ถ้าน้ำข้นเนี่ยเขาจะตักน้ำที่เขาตุ๋นเนื้อไว้ในเนี่ย
อีกแบบหนึ่ง
อืม
ใส่ให้เพิ่มมารวมกับน้ำ
อ๋อ
ผมเข้าใจว่าเบสหลักของเขาจริงๆเนี่ย
นี้
คือน้ำนี้
คือน้ำใส
อืม
แต่ว่ามันจะได้น้ำข้นเพราะว่าใส่น้ำที่ตุ๋นเข้าไป
อืม
โหแม่งลึกล้ำว่ะ
นี่คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
โอ้โห
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อถูกป่ะ
ไม่เคยได้กินจากที่ไหนครับ
คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อจริงที่เราแบบรู้สึกด้วยว่ามันคือก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เฮ้ยไม่เคยได้กินจากที่ไหน
แบบนี้กินง่าย
กินง่ายครับ พออันนี้ก็เป็น น้ำใสโบราณอีก
น้ำใสโบราณฮะ โห
เป็นน้ำใสโบราณ
ไม่ เราจะสังเกตไม่ใช่แบบบางสัมภากรที่เราบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนี่มันเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ อีกแบบหนึ่ง
อีกสไตล์ที่บิดกันเล็กๆน้อยๆจากการคราฟมือ
อีกสไตล์นึงอีกครับอันนี้คืองานคราฟมือที่ เราไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อจากที่ไหนผมอยากให้คุณได้กินไอ้ตัวนี้ว่ะ
อาจจะ ลูกชิ้นเลยฮะ
เนี่ยคือไอ้นี่คือลูกชิ้นใช่ป่ะ
ลูกชิ้นเอ็นอันนี้คือเอ็นนะอันนี้ลูกชิ้นเนื้อปกติ
เหรอ อ๋อ
แล้วแกปั้นแค่พอขายต่อวันแกเลยไม่ได้ขายแยก
เขาขาย3 ชั่วโมงแค่นั้นเองอะ ยังไงวะ
ผมถ้าเป็นในต้มจืดอ่ะมันคือหมูสับ
บะช่อ
อันนี้มันคือเนื้อล้วนๆที่แบบแป้งแทบจะไม่ได้รู้สึกว่าแม่งมีแป้งอ่ะมันร่วนมาก
เหมือนดูจาก texture อะเหมือนเอ็นกับมันแล้วก็เนื้อแค่นั้น
เอ็นนำมันน้อยมันแค่เอาไว้กรึบ
โคตรเพลินมันเนี่ยโคตรดีเฮ้ยอันนี้ดี
โอ้โห อันนี้รู้แล้วทำไมเขาไม่ขายแยกมันไม่พอขายกับก๋วยเตี๋ยวแน่ถ้าขายแยก
มันคือการขยำแค่นั้น
อืม กินในน้ำนี้กับน้ำนี้ก็คนละฟิล
งอน มัน
เอ็นทุกอย่างอยู่ในหม้อรวมกันหมด
อืม
character เตาถ่านว่ะ
ใช่เลยฮะ
มันจะนุ่มเด้งกดหายเลยเอ็นอ่ะ
อืมมันดูนุ่มมากเลยนะอันนี้
เอาลิ้นบดเข้าเหงือกปุ๊บ
อืม
กระจายออก
โอ้โห เตาถ่าน
เตาถ่านทุกอย่างในร้านเป็นเตาถ่านหมด
เตาถ่าน คุณอาจจะต้องสักหน่อยครับ
เพราะเมื่อกี้คุณเห็นไอ้นี่เขานี่พริก
ใช่ครับแล้วที่นี่มี3น้ำส้มให้ได้เลือกครับคุณ
อ่าฮะ
เป็นนี่ครับ นี่
อ๋อน้ำส้มสายน้ำส้มพริกเอ้ยอันนี้พริกใส่เลยดีกว่า
แต่ว่าคุณถ้าทางคุณเนี่ยน้ำส้มปกติอาจจะไม่
ไม่ได้
ค่อยเท่าไหร่เอาไม่อยู่อาจจะเป็นน้ำส้มดองที่ดองพิเศษโดยเขานะครับ
พริกดอง แต่ผมเห็นความพิเศษของพริก
โอ้โหผมว่ากรี๊ดว่ะ
อุ้ย
อุ้ยโคตรหอมเลย
โอ้โหพี่สำรวย
อุ้ย
พี่สำรวยโอ้โห
สำรวยสตาร์ทวันด้วยพริกป่น เข็มทิศชีวิตผมคือพริกป่น
เข็มทิศชีวิต ครูละกรรม คู่แข่งครูเงาะ เอาละกรรมไปเลยตัวไม่เล่น ยังไงคนกินน้อยแน่
ทรมานชัวร์
เกมพลิก
โอ้โห
พลิก
คลุกมาโคตรหอม
ไม่มี คือผมจะสังเกตได้อย่างหนึ่งว่าร้านเนี้ยไม่มีอะไรแยกขายให้ใครทั้งนั้นเขาจะขายแต่ก๋วยเตี๋ยวกับเกาเหลา
โอ้รู้คารวะครับ
อันนี้คือบะหมี่ที่ผมชอบมากในวัยเด็ก
เมื่อกี้ เหรอ
แล้วผมติดบะหมี่เหลืองแบบนี้
เต้นใช่ไหม
มันจะอยู่ในร้านประจุในซอยบ้านกู
อ๋อเหรอโอ้โหไม่เชื่อ
ที่กูรู้สึกถึงเส้นหมี่เหลืองก็คืออันนี้แบบนี้เลยนะว่าแบบเฮียกูชอบมึงว่ะ
อืมใช่
เนี่ยคืออันเนี้ย
แล้วเมื่อกี้นะผมชิมน้ำส้มอะความเฟี้ยวของแม่งคืออะไรวะเวลามันเปลี่ยนภาคที่อยู่อะเปลี่ยนถิ่นฐานอะ
มันจะมีดีไซน์
ไอ้พริกอะที่เราได้กลิ่นจากในน้ำส้มอะมันจะเปลี่ยนไปจากการที่เราอยู่ในกรุงเทพเว้ยและกลิ่นของน้ำส้มแม่งจะเปลี่ยนไปเลยอันเนี้ยแม่งคือความเฟี้ยวเลยเนี่ยมันจะเป็นพริกกะเหรี่ยงพริกจินดาพริกของเขาอะ
เฮ้ย เหี้ย กูว่าเหมือนความพิเศษของเขาจะอยู่ที่พริกป่นว่ะ
เพราะเมื่อกี้พี่คลุกมามันใช่หมดเลยอะ
ใช่หมดแล้วมึงลองซดน้ำดูดิมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่ามันเสียอะไรไปอ่ะ
อืม
ใช่ป่ะ
โอ้
ดีเลยเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวผมขอฉีกตรงนี้นิดนึงครับ ผมกำลังจะคลุกแล้วนะฮะ ใส่เยอะไหมลูก
แล้วแต่มึงไม่ใช่คนขาย
พริกถั่วผมจบครับ รอบนี้น่าจะประมาณนี้แล้วก็ผมขอน้ำเกาเหลานิดนึงครับเพื่อให้น้องคลุกง่ายนิดหน่อยครับ
อืม
โอ้โห
ไอเทสอาจจะต้องปรุงเลยเพราะว่าเดี๋ยวเส้นมันจะติด
ได้ครับแล้วเดี๋ยวมอบให้คุณอ้น
เขามีตัว
นะครับ
secret นะมีกากหมูเจียวมีอะไรใส่อยู่ในนี้นะ
ในนี้หมดเลยถือว่า
ใช่ครับ
โอ้โหแม่งโอ้โหมันใช่ว่ะ โอ้โหทุกอย่างปิดให้คุณป้าว่ะ
จริงๆเราควรต้องมาเจอป้าเนี่ยแบบมันอร่อยอ่ะ
มาแล้วจ้า
พอเรากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อบ่อยๆกูรู้สึกว่าไม่คล้ายๆป๊อกๆที่เราแบบคาดเดารสชาติไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
โหเข้าไปอีกโอ้โหแล้วดูตรงนี้ครับตรงนี้นี่ทีเด็ดเลยเดี๋ยวเราจะกวาดเข้าไป
อืม ครับ
คลาสสิกครับสำหรับเนื้อเปื่อยสุดยอด
มันไม่ได้นุ่มเกินคือมันจะละมุนนะบอกไม่ถูกมันผมขอเดาว่าเป็น
ถูกต้อง แ
character เตาถ่านที่มัน
ล้วที่พี่บอกเลยเว้ยว่าพริกป่นอ่ะมันไม่ได้ไปทำให้มันเสีย
slow cook
mood อ่ะ
เออ
มันไม่เสีย mood and tone อ่ะถ้าอย่างนี้นะผมขอปรุงนิดนึงนะอยากให้เส้นมันมีรสชาติหน่อย
พวกมึงไอ้เบนเอาอีกป่ะ
ไอ้แบงค์ไอ้เหี้ย
เอาอีกสั่งอะเอาป่ะ
เฮ้ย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 คุณจะพามันไปไหนอีกหรือเปล่า
อ๋อเพราะที่นี่มีเยอะ
ระวังนะ
คือเส้นเล็กไอ้เหี้ยเพื่อน
เหรอวะ
มันจุยซี่เว้ย
เพราะที่วันนี้ผมจะสั่งนี่เพราะผมหลบพวกคุณนะเพราะพวกคุณเห็นผมกินเส้นเล็กบ่อยใช่ไหมแล้วก็มาก๊อปปี้ผมอะ
ใช่ไหมคือมันมีน้ำมันมีอะไรเว้ย
ทางกูปะ
เส้นเล็กคุณกรี๊ดว่ะ
ทางกูแน่เลยอย่างงี้
ไป เนี่ยแล้วผมชอบเวลามันคลุกแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย มันเริ่มเห็นทางขึ้นเรื่อยๆว่า
เฮ้ยป้าแกไม่ได้ใส่ซีอิ๊วอะไรมานะเพราะผมไม่เห็นนะ
ไม่ครับ ไม่เลย
เออผมไม่เห็นซีอิ๊วอยู่ตรงนั้น
ไม่เลย อืม
ตอนเด็กๆเรียกเส้นอะไรนะมะหมี่เส้นมะหมี่
พี่เหรอผมเรียกหมี่ขาวเลย อืม
แห้งแม่งได้หมดเลยว่ะทุกเส้นอะ ถ้ามึงเข้าใจในยุคที่กูโตมาคือเส้นบะหมี่แม่งคืออันนี้เว้ยก่อนที่เราจะรู้ <laughs> จักบะหมี่ที่แบบแม่งหลากหลายมากๆมันคือบะหมี่ที่เข้ากับก๋วยเตี๋ยวที่สุดอะ
อืม ถ้าอย่างนั้นนะแสดงว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอพริกตรงนี้เขามา
อันนี้พริกเขาเรียกพริกดอง
ใช่ครับ
อ่า
เพิ่ม texture มันเข้าไปอีก ผมแม่งกินมันว่ะขายมา50 ปี
เกือบ50 ปี
คือผมว่า body เขาไม่ได้หนาเกินอะจนแบบแม่งแน่นอะ
ถูก ไอ้เหี้ยนี่มันคือร้านก๋วยเตี๋ยวอะเนอะคือร้านก๋วยเตี๋ยวที่แบบ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เป็นรสมือคราฟเหมือนคล้ายๆเรากินป้าพอแล้วเรารู้สึกว่าเนี่ยมันคือรสชาติก๋วยเตี๋ยวจากมือคนแก่
อย่างนั้นอ่ะ โอ้โหแล้ว พอเนื้อเปื่อยอ่ะเขาต้มนานมากอ่ะ
อืมอืมอืมลูกชิ้นลูกชิ้น ลองดิ
ลองไปแล้วครับ
โอ้โห
ไม่ถึง
โคตรดี
คุณดูนี่นะอันเนี้ยถ้าตุ๋นไม่ใช่นะมันจะแข็งเลย แล้วไม่อร่อย ไม่เคี้ยวไม่ไหว
พวกเอ็นเนี่ยแม่ง slow cook ไปเรื่อยๆเนี่ยแม่งค่อยๆเข้าเลยนะ
อืม
หายไปเลยยืนแล้วคารวะเกือบล้มเกือบล้มเกือบล้มเหมือนกัน
อืม เป็นแบบแน่นเป็นวุ้นอะ
โอ้โหทางวุ้น
โอ้โหสุดตีนแบบอันนี้
ผมยังไม่เห็นไอ้นี่ว่าเขาบอกมีผักสดอยู่ตรงไหนอะ
มีอะไรนะ
ผักสด
อาจจะไม่มีมั้ง
ไม่มีแล้วมั้งนะน่าจะไม่มีแล้วล่ะ
ผมชอบความแบบที่เนื้อไอ้ตรงเนี้ยมันนุ่มมากอะ
อืม
เขาตุ๋นจนมันนุ่มแบบ
มันก็ค่อยไปของมันอะ
อืม
เนี่ย ชอบมากเลย
เนี่ยอันเนี้ย แล้วอย่าลืมนะเรา search เจออีกเจ้าเนี่ยก็มีสิ่งนี้นะ
หรือว่าที่นี่จะมีสิ่งนี้เป็นเอกลักษณ์
เป็นไปได้
ลูกชิ้นเอกลักษณ์
จริงๆมันคือหมูบดอะ
อืม
เนื้อบดกับเอ็นกับมัน
แล้วก็แบบปั้นเป็นก้อนเดียวลงหม้อแต่มันมีรสชาติด้วย
อืม
ปรุงด้วย
เนี่ยเอ็นไหลนะงานไหล
โหดีมากดูตรงนี้
แล้วแกตักไม่ได้เลือกอะแกตักแค่รู้ว่าแม่งคือธรรมดาหรือว่าพิเศษแล้วแกก็จ้วงแล้วแก
โอ้โห
บ่น
แล้วแกให้เยอะมาก เด็กกินเนี่ยโอ้โหยังรู้สึกแม่งเหี้ยเยอะไปแล้ววะ
แล้วสั่งพิเศษคือแบบมาเลยเต็มข้อเลยเนี่ยเนาะ
โอ้โหแล้วเครื่องเหลือเพียบเลยอะ
ชิมยังแบงค์เส้นบะหมี่
ชอบไอ้แบงค์อะมันหมดแบบไม่มีการพูดใดๆทั้งสิ้นอะ หมดก็อุ้ยมาแล้วถ้าสำลักเนี่ยถ้าสำรวยสำลักเนี่ย
สำรวยสำลักเนี่ยแสดงว่าสำรวยซูดผิด เป็นชุดคอมโบที่น่าติดตามมากชุดนี้
ศิลปินท่านนี้บอกเลยท่านเลื้อยลงท้องไปแล้ว น่าจะไปไกล
รวมเพลงฮิตรวมเพลงฮิต
ลูกชิ้นไม่ใช่งูสิงไอ้เหี้ย ตอนนี้กูกลับชอบไอ้นี่เว้ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อแต่ละจังหวัดดูแบบมีเอกลักษณ์อะไรที่แบบ
ใช่
อย่างนี้ถือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเด็ดถิ่นได้เลยเนี่ย
ใช่เพราะเรานั่งเนี่ยไม่มีนักท่องเที่ยวมาเลย
ใช่มีแต่คนในซอย
คนในซอยคนแถวนี้มานะ
ไม่แน่ใจว่าด้วยเมืองที่เนี่ยมันเป็นที่เที่ยวที่เป็นวัดเป็นหลัก
อืม
ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวไปวัดก็คงต้องกินแถวนั้นไม่น่าจะเข้ามากินในซอยแบบนี้แล้ว
เข้าใจ
อืม
เพราะว่าแถวนั้นก็คงจะมีอะไรให้มันซัดไปเลยแล้ววัดก็ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองด้วย
เอออะไรอย่างเงี้ย ออกไปอีกออกไปอีก
ถูกป่ะ ถ้าผมดูแล้วอะโอ้โหฟินว่ะ
กูไปเด้อไปเด้อหมดแล้วเด้อ เก็บผมแม่งเก็บแบบง่าย
อย่างที่พี่พูดถูกเลยไอ้ตัว secret ที่มันทำให้มันนัวคือกากไง
ๆอืม
ใช่
มันคือกากหมูป่ะกูว่าใช่อ่ะไม่น่าใช่กากเนื้อเนอะ
ยัง ไม่
เอ้าแสดงว่ากากหมูมาใส่กับก๋วยเตี๋ยวเนื้อแม่งถ่วงดุลดีเหมือนกันเว้ยถ่วงดุลดีแบบว่า
ผมว่าไอ้รสชาติหรือกลิ่นมันคงไม่ได้ให้ขนาดว่าหมูหรือเนื้อแล้วอะ
อืม
มันคงโดนทอดจนแบบมันกรอบนำ
เราเอาแค่ texture ละ
เออ texture มัน โอ้
อืมเนี่ยแล้วร้านที่เป็นบ้านๆอย่างเงี้ยมันจะมีเขาเรียกบรรยากาศอะไรที่แบบเราเข้าไปหลายๆที่อ่ะจะเป็นอย่างเงี้ย ไม่ต้องขายดีแบบจากนักท่องเที่ยวหรือว่าความไม่ดีมันก็นักท่องเที่ยวไม่มีมันก็จะไม่ดีแต่เนี่ยมันคืออยู่อย่างนี้
ถูกต้อง
ก็อยู่ได้
เลย
เนี่ย บ้านมากินหมดพิเศษ50 60 70ธรรมดา40
อืมอ๋อถึงว่าทำไมอิ่มสามพิเศษ
ใช่ รอจะไปไหนไม่ได้แล้ว
สำรวย
สำรวยเล่นพิเศษมา4
สำรวยจัดซื้อ
เกาเหลาอีก 2สำรวยฝ่ายจัดซื้อจัดให้
ผมบอกเลยว่า แมตช์นี้ฝ่ายจัดซื้อเล่นสไปต่อไม่ถูก อาจจะต้อง
บริษัทเราต้องพักตัวลง
พักเบรกสักแป๊บหนึ่งพักเบรกดีกว่าอย่าปิดตัวพักเบรก
พักตัวสัก2 ชั่วโมง
โอ้โหน่าจะนานเลยแหละกว่าจะไหวอ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อพาน้องๆเขาไปกินกะเพราแชมป์ไปอยู่ในทริปใหญ่เดินทางได้
อื ม อืมได้ครับ
มีสิทธิ์เพราะว่าเท่ากับว่าผมพาพวกคุณมา outing เนี่ยเชฟวิทย์เนี่ยคุณผ่านโปรละ
อืมโห
แล้วก็กะเพราแชมป์ที่คุณสมควรได้รับ
ผมได้รับ
ตอนนี้กูไม่รู้ว่าพามา outing เลยน้าสำรวยเขาอยากกินเนี่ยตอนนี้กำลังสงสัย
มาเขาพูดมา5 รอบแล้วมา
ไอ้หาร้านกะเพราดีๆมันไม่อยากพลาด ก็เลยเอาน้องๆมาอ้างหน่อย
กูว่าใช่ละ
ขอยืมชื่ออ้างนิดนึงนะ
กูว่าไม่ใช่น้องๆ outing กูว่าพี่สำรวย outing กูว่าใช่ละ เรียบง่ายอย่าเอามาตากครับแบงค์ครับ
คนละลูกครับ สำรวย
พริกป่นมันหอมครับยายทำเองปะพริกป่นใช่ไหม ว่าแล้ว
ทำเองหมดพริกแดง พริกแดงพริกส้ม
พริกแดงพริกส้มทำเองพริกป่นทำเอง
ทำเองจ้า หอมกระเจียวเอง เอา
ลูกชิ้นก็ปั้นเอง ปิดกี่โมงครับยาย
หมดยายก็ปิด
ใกล้หมดแล้ว
จ้า
เนี่ยจะหมดแล้ว
ถ้าหมดยายก็ปิด
5 6 6 ถ้วยนะคะ
กินน้ำด่างเนี่ย 6ถ้วยครับ
6 5 30ค่ะ300ถ้วยละ 50
ถูก ถ้วยละ50 บาท ผมนี่อิ่มเป็นอาทิตย์นะครับเนี่ย
โอ้โห
สแกน
ถ้วยละ 50ค่ะ
อยู่ได้ถึงเย็นนะ
จริงๆวันนี้ไม่ต้องกินอะไรแล้วก็ได้เนี่ย
แต่สำรวยเขาอยากกินกะเพรา
เอาเลยไม่เลยสักที
ตอนนี้ character ช่องคือทุกคนอิ่มแต่ไอ้เหี้ยเนี่ยไม่อิ่ม
มี
แล้วคนดูก็จะมาเถียงกันว่าไอ้เหี้ยนี่ก็อยากกินกินไปสิแต่กูอิ่มแล้ว
ใช่แล้วประเด็นคือก็กินไปสิแต่ไอเนี่ยพอไม่มีเพื่อนก็งงแง
เออ มันไม่ใช่พอมันไม่มีเพื่อนกินอะมันงอแง
คือ มึงเข้าใจป่ะมันนั่งอยู่3 4 4คนอย่างเงี้ยไอ้เฮียไม่อิ่มกินคนเดียวก็ไม่อร่อย
ก็กินไปสิไม่ใช่ไม่อร่อยคุณ
ไม่ได้ก็ช่วยกันได้ปะล่ะ แค่นั้นเอง
คุณหันหลังมาเลยคุณหันหลังมาเลย
เฮ้ย โอ้
นี่นะนี่นะเบอร์ 11 นะ
ตะเกียบคู่
เบอร์11นะ
ทีนี้ผมคิดเลยว่าจะเอามาทัดหูผม <laughs> เล่นตะเกียบเดี๋ยวก็โดนด่าอีก
เท่งมันเลอะ กูบอกว่าอย่าเล่นหู
เอาที่มันไม่เลอะกูขี้เกียจอาบน้ำ <laughs> สุดยอดครับ
เมื่อกี้คุณกล้าให้แจ็คไหม
ป้าแก้ว
ป้าแก้วกล้าให้ไหม
เฮีย ผมว่าในขณะนี้นะ 3.95 ถึง 4 ครับ
ผมชอบสีผมชอบความรู้สึกเดิมๆของการกินก๋วยเตี๋ยวในซอยบ้านผมสีได้ไหม
ได้ครับได้ผมไม่ติด
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ป้าแก้วครับ
ป้าขอบคุณครับ
อร่อยมากเลยครับ อร่อยมากๆไอ้ลูกชิ้นนั่นน่ะอร่อยมากเลยครับ
เฮ้ยมึงมาดูดิหมดแล้วนะเฮ้ย แต่ป้าเขาไม่ขายแยกเพราะว่าปั้นวันต่อวัน
เนื้อเอ็น เนื้อเอ็นอะเนาะ กินเข้าไปแล้วแบบโอ้โหกรี๊ดเลยอะ
แล้วเมื่อกี้ได้มาอีกนิดนึงพริกป่นก็ทำเองพริกน้ำส้มพริกดองอะไรทุกอย่าง
ทำเองหมด
ครับมือ
ถึงว่าเห็นป่ะมันอร่อยเลยที่เหมือนที่ผมบอกอะ
เฮ้ยเตาแตกเหรอ
โอ้ยนี่ทำจนเตาแตกเลยเนี่ย
พริกมึงใส่มาตีนหน้าร้านแกปะ
อนุสรณ์นะ
เนี่ย
ขอพรขอพร
เดี๋ยวเตาไม่ใช่บล็อกกดพระ <laughs> มึงไม่ต้องไหว้ไม่ต้องอะไร
เจดีเก่าเจดีเก่า
ไหว้เป็นบล็อกกดพระเลยเฮียแล้วทุบทิ้งอ่ะแล้วทุบทิ้งก็คือไม่มีเตานี้อีกแล้ว
เจดีเก่า <laughs> ว่าเจดีเก่าเมื่อกี้ผมขอพรเรียบร้อยแล้วขอให้ทริปนี้โชคดีมีชัยนะครับผม
โชคชัยมีอะไรไหม
โชคชัยมีอึ้มมิ้วนี่
<laughs> วัยรุ่นวัยรุ่น
วัยรุ่นวัยรุ่นคือปกติมีวัวมีอะไรอ่ะนี่มีอึ้มมิ้วนี่ มาสายมาก สายวัยรุ่นสายวัยรุ่นแวะซื้อนี่หน่อยอะไรนะไอ
นมเม็ด
<laughs> ใช่นมเม็ดกัดวัยรุ่นเขาฮิตไอ้นี่อยู่ที่เราชอบกินอ่ะโยเกิร์ต กรีกโยเกิร์ตไปดีกว่าครับไปเจ้าแรกได้กำเนิดขึ้นแล้วนะครับลำปางตอนนี้ขอพักเป็นที่แดกไม่ไหวแล้ว